สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่นา ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับบ้านเสม็ด หมู่ที่ เจ็ด อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นาแปลงนี้ นะครับมีเนื้อที่ สิบ ไร่ นะครับ ราคาเนี่ยบอกราคาขายเลยนะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่ขายไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โอ้ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นที่นาแปลงสวยนะครับ ผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่นาแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่นาแปลงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดกับถนนนะครับสาธารณประโยชน์ นะครับ มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งก็เนี่ยไปตรง ไปทางนี้ก็จะเป็นทิศใต้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปในชุมชน แล้วก็ เป็นที่นาที่อยู่ไม่ไกลจากชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับซูมให้ดูชุมชนที่อยู่ไม่ไกลนะครับ เนี่ยชุมชนก็อยู่เนี่ยประมาณเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆกับบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่นาที่ นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ เป็นที่นาที่มีเนื้อที่ สิบ ไร่ นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตเทศบาล ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดถนนแล้วก็เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับยืนยันและก็ นะครับอย่างการันตีได้เลยครับว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อที่นาทุกวันนี้ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ จะต้องรู้ ที่มาที่ไปนะครับว่า นะบริเวณตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ ทำนาแล้วหรือทำการเกษตรแล้วเนี่ยนะเกิดน้ำท่วมมาเนี่ยโอ้โหนะครับ การลงทุนก็จะเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นการหว่าน นะครับ มาการไถดะการหว่านข้าว นะครับ หรือการจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรก็โอ้โหนะขาดทุนย่อยยับอับปาง <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนี่กล้าพูดการันตีนะครับ ว่าแปลงนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่เคยท่วมเลยนะครับ ก็ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของนะครับบ้านเสม็ดหมู่ที่ เจ็ด เขตเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับสถานที่นะครับที่ นะครับมาอยู่ไม่ไกลนะก็คือ นะครับออกจากเขตเทศบาลตำบลหนองเต็ง นะครับ หรือว่า สำนักงานเทศบาลตำบลหนองเต็งมาตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สถานีรถไฟ นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ก็ หก กิโลเมตรเช่นกันนะครับ แล้วก็ออกจากเขตเทศบาลอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาตรงนี้ นะครับ ระยะทางก็ สิบ กิโลเมตรนะครับ หรือจะเป็นออกจากเขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ มาตรงนี้ก็ สิบสี่ กิโลเมตรโอ้โห ขับรถประมาณสักสิบกว่านาทีก็มาถึงนะครับ เป็นที่นาแปลงสวยนะครับ ซึ่งก็นี่แหละ ความยาวก็ถึงนู้นเลยครับ ไกลๆนู่นต้นไม้นู่นแหละครับ <laughs> นะครับเนี่ยไกลๆแล้วก็เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับทั้งหมด ตรงนี้ก็เนี่ยตรงต้นยูคาเนี่ยนะครับ นี่คือทางทิศใต้นะครับ ส่วนไปทางทิศเหนือนี่ก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยคันนานี่ยาวๆไปนี่เลยครับเนี่ยไปนี้ก็ ไปทางตะวันออกก็จะเป็นถนน นะครับ ทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นแปลงสวยนะครับ เนื้อที่ก็ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไป นะครับ ที่นาสิบไร่ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ นะครับสำหรับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหา ทำเลนะครับ หรือว่า สถานที่นะต้องการที่จะทำการเกษตรนะครับ ซึ่งก็การทำนา นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราอยากจะซื้อนะครับ ซื้อมาเก็บไว้ก็ นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ให้เขาเช่า นะเช่าทำนาหรือจะทำนาเองก็ไม่เป็นไร นะครับสิบไร่นี่ดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ ดูแลง่าย นะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณก็จะมีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เยอะ อยู่เหมือนกันนะครับ บริบทพื้นที่โอ้โห นะครับลมเย็นสบายเหลือเกินนะครับเนี่ยเป็นท้องทุ่งไร่นาของแท้ แน่นอน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู กระโจมนะครับหรือว่า โดมอเนกประสงค์เนี่ยเนี่ยหลังเขียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนบ้านเสม็ดนะครับ ซึ่งก็จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นนะครับ มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น เป็นใกล้กับชุมชนนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานแล้วก็ นะครับเจ้าของที่ดินนะครับที่ไว้วางใจ นะครับ ติดต่อให้ผมก็ณัฐพล พรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับ ขายที่นาเนื้อที่ สิบ ไร่ไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาเนี่ยต่อรองได้ นะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ซื้อที่นา นะครับที่มีหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนี่โอ้สบายใจเหลือเกิน นะครับ แล้วก็มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ และก็อยู่ใกล้กับชุมชนนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลนะเทศบาล ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเต็งมา สิบหก กิโลเมตร สถานีรถไฟลำชีเนี่ย หก กิโลเมตร นะครับ ที่ว่าการอำเภอกระสัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ก็ สิบ กิโลเมตร ห่างจากเทศบาลอำเภอเมืองสุรินทร์มา สิบสี่ กิโลเมตรนะครับโอ้ถือว่าไม่ไกล นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอดนะครับ ต้องการขายที่ดินขายที่นา อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าขายบ้านนะครับ ติดต่อมาก็แล้วกันนะครับ ค่าบริการก็ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ